มีใครสงสัยเหมือนแอดไหม ทำไมเหล่าซามูไรในยุคโบราณ ถึงได้นิยมดื่มชาเขียวกันก่อนที่จะออกไปสู้ศึก แล้วเครื่องดื่มชนิดนี้มันให้ผลดีกับพวกเขาสักแค่ไหนกัน ชาว ThaiMyth ลองคิดตามแอดดูนะครับ ในสนามรบเนี่ย คนเราต้องการความตื่นตัวขั้นสูงสุด เพื่อที่จะตอบสนองได้ทันท่วงที แต่ในขณะเดียวกันก็ต้องการความสงบนิ่งที่เยือกเย็น เพื่อที่จะตัดสินใจไม่ให้พลาด สำหรับแอดแล้วสองอย่างนี้มันแทบจะเป็นขั้วตรงกันข้ามกันเลยนะ แล้วคุณคิดว่าซามูไรต้องการคุณสมบัติข้อไหนมากกว่ากันครับ ทีนี้ก่อนที่แอดจะไปเฉลยปริศนานี้นะครับ ตามสไตล์ช่องเราเลย <laughs> แอดขออนุญาตแนะนำของดีๆ ให้ชาว ThaiMyth ได้รู้จักกันก่อนสักแป๊บนะครับ คือแอดได้ไปเจอของชิ้นหนึ่งมาครับ มันเป็นการจับคู่ที่น่าทึ่งมากๆ นั่นก็คือกล้วยตากของจิราพรที่ให้พลังงานความหวานแบบธรรมชาติแท้ๆ มาเจอกับชาเขียวมัทฉะเกรดพรีเมียมที่ให้รสขมละมุน พร้อมกับความรู้สึกสงบ ใครที่อยากจะลองชิมรสชาติที่แอดว่ามันสุดยอดแบบนี้ ก็สามารถกดชิมที่ตะกร้าด้านล่างนี้ได้ดูก่อนได้เลยนะครับ เอาละครับชาว ThaiMyth ได้ของอร่อยติดมือกันได้ใช่ไหมครับ งั้นเรามาไขปริศนาของเหล่าซามูไรกันต่อเลยดีกว่า และคำตอบที่แอดไปค้นเจอมาก็คือ ซามูไรนั้นไม่ได้เลือกคุณสมบัติเพียงอย่างใดอย่างหนึ่งครับ แต่พวกเขาต้องการทั้งสองอย่างให้เกิดขึ้นพร้อมกันต่างหาก ที่เป็นแบบนี้ก็เพราะว่าในชาเขียวมัทฉะคุณภาพสูง มันไม่ได้มีแค่คาเฟอีนที่ช่วยให้เราตื่นตัวเท่านั้น แต่มันยังมีสารสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ชื่อว่า L-Theanine อยู่ด้วย สารตัวนี้แหละครับคือพระเอกตัวจริงของเรื่องเลย ซึ่งเจ้า L-Theanine เนี่ยจะเข้าไปทำงานคู่กับคาเฟอีน เพื่อช่วยลดความรู้สึกกระวนกระวายใจลง แต่ยังคงรักษาสมาธิเอาไว้ได้อย่างดีเยี่ยม ผลลัพธ์ที่ได้แอดว่ามันเป็นสภาวะที่สุดยอดมากๆเลยนะครับ มันคือสภาวะตื่นรู้อย่างสงบ ร่างกายตื่นตัวเต็มที่ แต่จิตใจกลับนิ่งสงบเหมือนผิวน้ำเลยแหละครับ ซึ่งพอแอดมาทำความเข้าใจเรื่องนี้ก็ถึงกับร้องอ๋อเลยครับว่านี่แหละคือสิ่งที่จิราพรเขาตั้งใจจะมอบให้เราผ่านเจ้ากล้วยตากเคลือบชาเขียวชิ้นนี้ นี่จึงเป็นของว่างที่แอดคิดว่าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อชาว ThaiMyth ก็คือนักรบในยุคปัจจุบันอย่างพวกเรานี่แหละครับ ที่ต้องใช้ทั้งพลังงานและสมาธิในคนคนเดียวกันด้วย ดังนั้นชาว ThaiMyth คนไหนที่ต้องสู้รบกับงานกองโต หรือภารกิจที่ท้าทายในแต่ละวัน แอดบอกจากใจเลยว่าไอเทมนี้ต้องมีติดโต๊ะไว้เลยครับ เพื่อเติมพลังและสมาธิให้คุณพร้อมรบในทุกสถานการณ์ ของมันต้องมีจริงๆ กดลงตะกร้าที่แอดปักไว้ให้ตอนนี้ได้เลย